มีพนักงานบัญชีด้วยเหรอ
ค่ะมีพนักงานบัญชีด้วยนะคะ
อ๋อ
26
แม่ ช่วยกันทำมาหากินนะฮะ ดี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  วันนี้เรา เอาอ้อยมาลงนะครับ รอบนี้ประมาณเท่าไหร่พี่กิโล
อันนี้ยังกะไม่ถูกเลย
เอามาสั่งผีเลย
ยังไม่ได้ชั่งใช่ไหม
เอามาชั่งที่นี่เลยค่ะ
สั่งเลย
เมื่อวาน800กว่า
เมื่อวาน881
ยังเหลือไหมเนี่ย
ยังเหลืออยู่ค่ะ
ที่นาก็ยังเหลือได้อาจารย์
ที่นาก็มี
ที่นาก็ยังมีเลย
เพิ่งปลูกได้ 4 เดือนจะ5 เดือนนี่แหละ
ละ ตรงนั้นหมดแล้วหรือยัง
ยังค่ะ
ยังไม่หมดอีกเหรอ
เอาไปอีกวันหนึ่ง25
ยังไม่หมด
เหลือเยอะไหมตรงแปลงนั้นอะ
เหลืออีกได้อีก2 รอบอยู่ค่ะ
สองรอบเลยเหรอ
ค่ะ ได้อีก2 รอบเลยตรงนี้
ได้ขายก็โล่งใจเลยนะ
ค่ะ <laughs>
เพราะเขาต้องใช้ที่อะใช่ไหม
ได้เขาต้องใช้ที่แปลง
เอายูเรียเราไปใช้ดี
ใช้อะไรพี่
ใช้ยูเรียน้ำค่ะ
เป็นไงมา
ไปฉีดข้าว
เอาไปฉีดข้าวค่ะ
ฉีดข้าว
ค่ะดีค่ะ
ฉีด ใช้เท่าไหร่อัตราส่วนเท่าไหร่
เขียว อันนี้เอาไปตามกระดาษที่เขาฉีดให้จ้างเขาไปฉีดให้
อ๋อ
ให้ใบอันนั่นไปนะ
ใบ
ครึ่งลิตร ประมาณครึ่งลิตรต่อน้ำ200โล200 ลิตรเนาะ แล้วฉีดแล้วมันเป็นไง
เขียวเลยค่ะ
เขียวเลยเหรอ
ค่ะเขียวเลย
เหรอ ใช้ฉีดรอบเดียวเนี่ยนะ
ค่ะรอบเดียวเลย
หาได้หามือเห็นผลมาสั่ง
เหรอ
ได้
29
5 วัน เห็นผลเลย
เออ
บอกว่าสัมผัสเพิ่นอยู่ค่ะขอสัมผัสเพิ่นอยู่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ค่ะ
โอ้
เดี๋ยวแนะนำให้เอาหน้าโน่ไปน้ำ
ล่ะ
พี่เอาหน้าโน่ไปน้ำเนาะมานี่เนาะ
ค่ะ
จ้า เป็นอีหยังก็โคกหนองนาที่พี่
โคกหนองนา
เหรอ
ทำโคกหนองนา
สิไปขึ้นบ้านมื้อใด
ฉีดแล้ว
วันที่29
มันมีอาการแตกต่างยังไงอะ
แตกต่างคือตอนแรกน่ะข้าวเราจะเหลืองเหลืองแดงเลย
เหลืองแดง
ค่ะ
อ่า
เหลืองแดงเลย
แดงแดงใบแดงแดงนะ
พอ ค่ะ พอเราฉีดเสร็จแล้วได้5 วัน
ครับ
ก็เริ่มเปลี่ยนจากสีแดง
ครับ
จะเริ่มเป็นสีเขียวยังไม่เขียวเท่าไหร่พออยู่มาเดี๋ยวนี้เขียวแล้วเขียวหมดแล้ว
เขียวแล้ว
ค่ะ
5 วันเท่านั้นนะ
ค่ะ5 วันเท่านั้น
เพื่อเดียว
เออ
ครั้งเดียวนะเพิ่งฉีดครั้งเดียว
สิ ฉีดตอน
ไม่ใช่เอายูเรียไปหว่านนะ
ไม่มีค่ะ
ไม่นะเอาตัวนี้ฉีดอย่างเดียวเลย
ไม่ได้ใช้ไอ้เคมีนะคะอยู่นะ
ที่เอาอ้อยมาส่งรอบที่แล้วเนี่ยนะซื้อไปจากที่นี่นะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ซื้อไปเท่าไหร่ครับ
3 ลิตร
3 ลิตร
ซื้อไป 3 ลิตร
เออ
แต่ฉีดยังไม่หมดเพราะนาเราไม่เยอะ
เออคุ้มเลยนะ
เดี๋ยวจะไปฉีดอ้อยด้วยอยู่
เออฉีดอ้อยดี
รอบนี้จะให้เขาฉีดข้าวให้อีก
ครับ
25
ไปอีกนี่ค่ะ
อันนี้เหมาทั้งสวนเลยนะเนี่ยนี่ยังไม่หมดสวนนะสองรอบแล้ว
ค่ะ ค่ะยังค่ะ
รอบที่แล้วเท่าไหร่นะตั
รอบที่แล้วตัน
นครึ่งตันหก
หกรอบที่แล้วตันหก
รอบนี้ก็น่าสองรอบมาเที่ยวนี้ก็น่าจะรวมๆกันก็ตันหกเหมือนกันมั้ง
ได้ตัน
ถือว่าโชคดีเลยนะได้เจอกันเนี่ย
มันโชคดีที่ได้เจอกันที่ไปหากันเจอ
ถ้าไม่งั้นไม่รู้จะไปขายให้ใครเนาะหน้าฝนอย่างนี้เนาะ
ไปแล้ว
ส่งสองเที่ยวนี่ก็ได้เงินหมื่นกลับบ้านเลยเนี่ย
ได้แล้ว
เออ
มาลั่น
ไม่ยากเลยนะ ปลูกก็ปลูกง่ายๆด้วยนะปลูกอ้อย
ปลูกง่ายค่ะ ยังเสียดายอยู่เลย
มันสำคัญคือมันมีที่ขายหรือเปล่าแค่นั้นเองแหละปลูกนะปลูกไม่กลัวหรอก
ใช่ ปลูกก็ไม่กลัว
เออปลูกแล้วมันจะขายที่ไหนแค่นั้นแหละ
คันที่ไปขาย เป็นลูกค้าประจำเลย
อ่า
เราต้องหาที่ลงให้ได้
มันนี่ให้เอาหน้าโน่ไปใส่นั่น
ใช่ บ้านพี่ชื่อบ้านอะไรนะครับ
บ้านโนนสว่างค่ะ
โนนสว่างตำบล
โนนสว่างตำบลบึงเกลือ
บึงเกลือ
อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ อ๋อ นี่ถือว่าโชคดีมากเลยที่ไปเจอกัน
โชคดีนะที่ได้เจอกัน
เออ
ได้ขายทั้งอ้อยได้ทั้งปุ๋ยไปใส่ข้าว
อ่าต่อไปก็มาเป็น
เที่ยวเราเป็นสมาชิก
นี่แหละ ก็ปลูกมาส่งมา
จ้า
อยู่ใกล้ๆกันผมก็จะได้ไม่ต้องไป
จ้า
หาซื้อไกลๆอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยดีจริงๆนะแถวเนี้ยผมบอกให้ปลูกนะ ก็มีแต่เนี่ย พี่กับแม่แกสองคนเนี่ยที่ปลูกอ่ะ
จ้า
คนอื่น
เขาไม่กล้าปลูกเขากลัวไม่มีที่ไปขาย
ก็ ไม่กล้าปลูกเขากลัวใช่
ได้อีก23
มันก็จริงอย่างที่เขาคิดนั่นแหละ
ใช่
เพราะว่ามันเอาแน่เอานอนไม่ได้ถ้าลำพัง
20
ใช่ไหมลำพังจะเอาไปขายคั้นน้ำอ้อยอย่างเดียวมันก็เอาแน่เอานอนไม่ได้
ใช่ แน่นอนไม่ได้เลย
ใช่มันไม่เหมือนอ้อยโรงงาน
ใช่ ขนาดนี้ออกขายทุกวัน
มันก็ต้องคนขยันที่แบบว่าปลูกแล้วเอาไปขายคั้นน้ำขายหรือไม่พ่อค้าที่เขาขยันเอาไปคั้นน้ำขายจริงๆอะนะ
ใช่ เราต้องหาที่จำหน่ายด้วย
อ่า
ต้อง
อันนี้ถือว่าดีเลยนี่โชคดีเลยปลูกอย่างเดียวไม่ต้องเอาไปขายเอง
ใช่โชคดีเลย รู้แล้วทีนี้
รู้แหล่งขายเลย
ละ19เอามาใส่อีกลำหนึ่งให้19
ตัดเองไหมเนี่ย
ตัดจ้างเขาตัดอยู่ค่ะ
แฟนอ๋อ
เอาอีกลำหนึ่งพี่อย่างนี้20ได้บาท
ครับพี่เขาเอาอ้อยมาขาย นะครับสองรอบละ สองรอบนี้ก็รวม3 ตันได้นะ
ค่ะ
3 ตันนี่ก็เงินหมื่นเงินหมื่นนะ
เงินหมื่นละ
เออไม่ธรรมดานะ ครับแต่ว่า
ใช่ก็สิไปนั่งขายตลาด
คือราคา
เออ
มันดีอยู่ดีกว่าอ้อยโรงงานอยู่แต่ว่ามันก็อย่างว่าแหละมันก็
มันต้องหาที่แหล่งขาย
หาที่ขายให้เป็นหาที่ขายให้ได้ ถ้าเจอ จุดที่เขารับขายรับซื้ออยู่ใกล้ๆมันก็โชคดีอ่ะ
จ้า
แต่บางทีลำพังจะ พึ่งแต่พ่อค้าอย่างเดียวก็ไม่ไหวพ่อค้าเจอฝนก็พ่อค้าก็ไม่ขายไม่ออกขายเหมือนกันนะ
ขายแล้วตั้ง ใช่
เจอฝนไม่กล้าออกขายเหมือนกัน
ตอนแรกคิดว่าเอ๊ะทำยังไงถ้ามันเยอะมาเราต้องทำเกล็ดหิมะขายแล้ว
ต้องทำเกล็ดหิมะขาย
เออ
<laughs> เยอะมากเลยนะที่พี่ปลูกไว้แล้วไปเห็นที่สวนน่ะ
เลยสั่งเครื่องใช่ เยอะเลย
เยอะมากเลยอ่ะ ใครเขาแนะนำให้ปลูกอ่ะ
แฟนเห็นนั่นเห็นเขาปลูกอยู่ที่อาสมาศ
อ๋อ
แกเลยบอก
22
ก็เลยไปซื้อพันธุ์เข้ามา
ซื้อพันธุ์เข้ามาอยากได้แกบอกอยากปลูกมั่งเห็นเขาปลูก
อ่า แต่ปลูกแต่ไม่รู้จะขายให้ใครละทีนี้ปลูกก่อน
ตอนแรกข้างบ้านเขาก็ปลูกกันปลูกพวกข้าวโพดปลูกพริกกันเนาะ
อ่า
ไอเราดันไปปลูกอ้อยเขาบอกอันนี้ปลูกอ้อยทำไมเขาถาม
เขาหัวเราะเลยทีนี้
แฟนบอกจะเลี้ยงช้างแฟนบอก
อ่า
มานี่เขาสิเฮ็ดน้ำได้บ่
ไม่ทีนี้
แล้วเดี๋ยวนี้มีคนทำด้วยแล้วคนหนึ่ง
ถ้าขายไม่ได้เขาก็จะหัวเราะจริงๆอ่ะ
ใช่ใช่
<laughs>
เขาก็หัวเราะแล้วมันตั้ง2 ไร่เนาะ
เออ
แล้วมันจะไปขายที่ไหนตั้ง2 ไร่
อ่าอ่า
บังเอิญก็ออกตลาดทุกวันออกขายทุกวัน
อ๋อไปคือไปคั้นน้ำขายด้วยใช่ไหม
อ่า
คั้นเองแต่บางทีมันก็ไม่ทันนะถ้า2 ไร่นะไม่ใช่ว่ามันจะ
มันไม่ใช่น้อยๆนะ 2ไร่
ไม่ใช่น้อยๆนะ2 ไร่นี่ตีเป็น ถ้าเต็มเต็มก็เกือบ10 ตันเลยนะ
ใช่
ตกไร่หนึ่งก็2-3 ตันได้อะ
ได้ ตัดเรา
นี่เราเอาหมดเลยเนี่ยอ้อยอ่อนเราก็เอา
บ่ต้องไปลำบากนั่งขูดขาย
นี่ถ้าตัด ตัด เตียนหมดเลยใช่ไหมนี่
จ้าตัดเทียน
ไม่ได้เลือกเลยตัดเอาหมดเลย
ตัดทั้งหมดเลยเพราะว่าเขา คน
25
ใหม่เขาจะเอาออกเขาจะเลี้ยงวัว
อืม ไม่รู้ซะแล้วว่าเนี่ยวัวกินแล้วอ้วนน่าดูเลยเนี่ย
ใช่ บอกอยู่นะไอ้ บอกคนไหนที่เขาเลี้ยงวัวอยู่ในหมู่บ้านนี่บอกว่ามาตัดเอายอดอ่อนๆมันน่ะไปให้วัวหน่อยเขาบอกวัวกินแล้ววัวอ้วนนะ
<laughs> อ่า
ขนาดเอาไปคั้นขายที่ตลาดนัด
อ่า
คนที่เขาเลี้ยงหมูน่ะ
อ่า
เขาจะมาขอเอากากกันกับเราเลย
เป็นหยังค่ะ มันไม่ได้กดยืนยันนะนะ ไปอีกลำหนึ่ง29
นี่แผนกจดสองคนนะครับฝ่ายบัญชี ปกติพี่ทำอาชีพอะไรนะครับ
เห็นไหม ก็ทำแม่บ้านค่ะ
แม่บ้าน แฟนทำอะไรครับทำงาน
แฟนในแต่ก่อนแกทำงานเป็นนายทหาร
อ๋อตอนนี้เกษียณแล้ว
แต่นี้แก เกษียณแล้ว
อ๋อ
ลูกมาแล้วเลยพากันไปทำโคกหนองนา
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ทำโคกหนองนาแล้วแต่ก็ปลูกอ้อยไว้เหมือนเดิมนะ ปลูกอ้อยจะลำคันนาก็ปลูกอ้อยเลยนะ
อืมอืมอืม
ทิ้งไม่ได้อ้อยเนี่ย มันมีอ้อยติดเข้าไปอีกเยอะ
อืมอืมอืม
อยู่หน้าอะไรจักเดือนละพี่
อยู่นะได้4 เดือนจะ5 เดือนแล้วจ้ะ
อืม ก็ได้ขายทั้งปีแหละถ้ามันมีที่ขายอ่ะ
6 เดือนขายแล้วนะคะ
6 เดือน8 เดือนที
6 เดือน8 เดือนก็ได้ขาย6 เดือนก็ออกได้ อีก
โอ้ย
หน่อยหน่อยนึงอีกหน่อยนึง โอเค30
จริงถ้าอยู่แถวยโสใครอยู่ใกล้ๆแถวนี้เราก็ซื้อนะ ถ้ามาส่งมาเอามาขายให้เราได้เลยนะครับ ซื้อทั้งปีเนาะแม่เนาะ ปีนี้ใช้ไปแล้วเท่าไหร่20
ค่ะ
ตันแล้วมั้ง
โอ้ยยังไม่พอใช้ปิดมา
ครึ่งปี
3-4 เดือนแล้ว ไม่ทันไม่มี
ไม่มีอ้อย
อ้อยจะใช้
ครับ ก็ฝากไว้นะครับเผื่อ เพื่อนๆท่านใดอยากจะอยู่แถวนี้ใกล้ๆนะครับ
ที่
ลองติดต่อมาดูพอซื้อกันได้ก็จะซื้อนะครับ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
24
สวัสดีครับ
ละเอามาใส่ไป25